สวัสดีครับ เอสเปรสโซ่ปั่นหวานน้อย หนึ่งแก้ว ก่อนออกทริปก็จะต้องเติมคาเฟอีนใส่สมองนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกจะไม่ได้นอนเท่าไหร่เนาะ ใช่ครับ ได้นอน1 ชั่วโมงเนาะเมื่อคืนนี้ชั่วโมงเดียว ครับเอสเปรสโซ่ปั่นหวานน้อยครับหนึ่งแก้วครับ
เอสปั่นหวานน้อยหนึ่งแก้วนะคะ
ครับ
10 บาท
ครับ
แล้วขนมตัวไหนทานเพิ่มไหมคะ
ไม่ครับ
100 บาทนะคะมีบัตรคิวตาม
ไม่มีครับ ตอนนี้เรารอสมาชิกอีกหนึ่งคนนะครับ อีกหนึ่งคนนัดกัน9 โมงรอบหมุน9 โมง
รอบหมุน9 โมงตอนนี้จะ10 โมงแล้วนะ
ทุกครั้งเวลาจะออกทริปจะมีหนึ่งคนที่สายเสมอ แล้วคนคนนั้นจะต้องโดนลงโทษเสมอ มาแล้วครับ คนช้าที่สุดในกลุ่มครับผม ใช้ R1250 นะครับ เหมือนที่ผมอะไรนะ เหมือนที่ผมแจ้งไว้ฮะหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มจะมีคนที่ช้าคนหนึ่งเสมอ และคนนั้นจะต้องโดนลงโทษ ตอนนี้เราจอดปั๊มที่2นะครับปตทแยกซ้ายวังสะพุง เป็นยังไงบ้างครับสีคิว เป็นยังไงบ้าง
มือชา
มือชา อะไรเอ่ย ลองท้องเฉยๆหิวข้าวมาก
หิวก็ พี่หิวไหมเนี่ย
เฉยๆนะ
โอ้ยอย่ามาหาเรา เรียนมาตลาดไปลงสนามเขาก็เลยแจก ซื้อรถแล้วเขาก็ แถมคอร์สเรียนให้ไง
ผมก็มีเลยพี่
ก็เลยไปเรียนเขาเลย
เป็ก
อันนี้มีสองตัว
แจกเสื้อ
ไอ้เป๊กมาให้
ลายนี้มีสอง อันนี้ลายนี้มีสองตัว
อืม
<laughs> เพราะซื้อ S Single R กับ XR แล้วก็ลายใหม่
อันนี้ เขาทำมาให้
เสียวิทย์ครับ โอ้โหขนมจีนอร่อยเหรอ
ไม่รู้อ่ะกินเพื่ออยู่
คนไม่กินข้าวไงคนไม่หิวไง กินเล่นๆไง
ไม่ถอดหมวกกินข้าว
มันไม่เท่
ไม่ใช่
มีลมหนาวเข้ามาเฉยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูรถแต่ละคันนะครับหลังจากเดินทางมาประมาณ250กิโลเมตร ตัวนี้ 500X ครับผม Honda แล้วก็ ตัวนี้ Honda Forza 300 cc ของโจฮิ ด้านนู้นก็จะเป็น R1200 แล้วก็ 1250 ลมเย็นนะแต่ร้อน ตรงนู้นจะเป็นจุด 360 องศาที่สามารถกางเต็นท์ได้แต่เราไม่ขึ้นไปกางเพราะว่ามันจะต้องขนของขึ้นบันได เหนื่อยเอาตรงนี้ดีกว่ารถถึงกางถึงจบ ก็สำหรับคนที่กางทาบ หวังว่าคืนนี้จะไม่โดนลมหนัก แต่ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะวันนี้ เดี๋ยวต้องรอดูตอนดึกๆมีฮาแน่ ตอนนี้เราเจอเพื่อนฮะเราเจอเพื่อน
นกใครอ่ะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
นกพี่เหรอ
เอาเหรอ
เอา
ว่าอยู่เอ้ามัน
มันไม่หนีเหรอครับ
มันจะจิกผมไหมเนี่ย
มันไม่จิกมันจิกหู
หยุดแค่
หนูชอบคนอ้วนเหรอลูก
โอ๊ย
หนูไม่ชอบคนหุ่นดีเหรอลูก
โอ๊ยอย่าหา พี่ครับมาเอาไปหน่อย
เอ๊ะ หนูชอบคนอ้วนเหรอลูก
เอ้าชิบหายเอาสาวมา
ตาย
เฮ้ยกัดไหมเนี่ยกัดไหม
มันไม่กัดตัวมันจิกไง
มันไม่จิกหรอกเฮ้ยตัวใหญ่กว่านก
แต่ถ้าคนอื่นไม่จับมันจะกัดอะค่ะแต่ถ้ามันมาเกาะอย่างเงี้ยมันจะไม่ทำ
เอ้ย
มาลงมา
น่ารักดีนะ ชื่ออะไรบ้างครับ
อันนี้เลจังค่ะนี่เลยา
ครับ ไม่พี่อ่ะพี่ชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อการค่ะ
<laughs> ยินดีที่รู้จักครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาตรงๆนะ
ยินดีที่รู้จักนกหรือรู้จักคนพี่
ทำไมถึงกลัวรู้ไหม
ทำไมอะ
กลัวอะไร
เนี่ย เคยโดนจิกครั้งหนึ่งโคตรเจ็บเลยไอ้รุ่นพี่อยู่บ้านเลี้ยงเข้าไปจะไปเล่นกับมัน
เดี๋ยว
เจ็บค่ะเจ็บ
น
ถ้าอย่างนั้นนะคะมันคือมันห่วงตัวห่วงเจ้าของ
กจิกกับนกจิกกับเมียจิก
ขอนกจิกดีกว่า
โอเค เนี่ยครับเรามาดูกันนะครับ เทคนิคการกางเต็นท์ของแต่ละคนเนาะ
ส่วนรวมนั้นส่วนรวมครับ
อะไรเอ่ย อันนี้เต็นท์ของผม
เผื่อหมอกลงฝนตกไง
นอน2คนแต่ว่ามาคนเดียว สบาย เดี๋ยวเรามาดูเต็นท์ของคิมครับ
มันแคบไงครับ
อะไร
นี่ฮะ
ดูจากคนแล้วก็กับเต็นท์มันไม่ค่อย match กันเท่าไหร่
เฮ้ยเราอยู่อย่างสมถะ
นอนยังไงนอนเอาหัวเข้าไปข้างในแล้วก็เอาขามาข้างนอกใช่ไหม ส่วนนี้ของจริงครับเจ้าพ่อ camping ของจริง เรื่องผู้หญิงก็ใช่
พี่เอาไปตัดออกเลยเด้อ
ตัดไม่ได้ตรงนี้ ความจริงตัดทำไม
เฮ้ยแต่แกกินช้างว่ะเอาช้างไม่แกก็ได้ ช้างสองยาว
ลมวันนี้เราจะรอดหรือไม่ <laughs> เราอาจจะไม่รอดกับลมคืนนี้นะครับ
ตอนที่ว่า ไปที่มันล้มน่ะ
สวัสดี Real My Life นะครับสำหรับแสงแรกของวัน วันนี้เวลา 6:30 นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ อากาศก็ราวๆ18-19 องศาเท่านั้นเองนะครับ ไม่หนาว ไม่ร้อนอยู่ได้สบาย วันนี้เจอนกแก้วมาคอนะครับ เชื่องมาก น่ารักมาก เห็นพี่ชายเขาเรียก อะไรอาโนหรือเปล่า <laughs> มีชื่อด้วย เขาจะปล่อยให้มันบินตามธรรมชาตินะครับ เรียกแล้วครับ ไปแล้ว นู่นฮะ เห็นไหม โอ้ ไปไกลเลย ทุกครั้งเวลาเราท่องเที่ยวนะครับ เราก็จะ พบเจออะไรที่ ดีต่อ ปอดต่อสมองเราเสมอ หลายๆคนอยากเที่ยวนะครับ แต่ว่า แล้วแต่วาระโอกาสของแต่ละคนไปนะครับ บางคนก็ทำงาน บางคนก็มีธุรกิจส่วนตัว ซึ่งก็เมื่อถึงเวลาก็ สามารถไปได้ การท่องเที่ยวไม่จำเป็นต้องไปไกลเสมอไปครับ เพียงแค่ คุณไป ที่ไหนก็ได้ ห่างจากบ้านคุณ10 กิโล 15 กิโลก็ตามนะ ทุกการเที่ยวนั้นจะทำให้เรา มีแรงที่จะ ทำงานต่อในวันต่อไปนะครับ อย่างที่ผมได้มาเที่ยวที่ผาหัวสิงห์ก็อาจจะไม่ใช่ครั้งแรก เป็นครั้งที่4ที่5ที่6แล้ว แต่ว่าก็ยังอยากมา เพราะว่าที่นี่ ไม่ไกลบ้านนะ อากาศก็ดีแล้วก็ วิวก็สวย อยากให้ทุกท่านลองมาครับ จะมากางเต็นท์ก็ได้ จะมาพักรีสอร์ทก็ได้ รีสอร์ทหลังละ 400-500 600 ไม่เกินนี้นะครับ เมื่อมีโอกาสเราก็ต้องไป การท่องเที่ยวไม่ใช่การพักผ่อน นะ <laughs> ทำไมไม่ใช่การพักผ่อน การท่องเที่ยวมันต้องเหนื่อยนะครับ การพักผ่อนที่แท้จริงแล้วก็คือการนอน นอนยังไงก็ได้ นอน3ชั่วโมง5ชั่วโมง10นาที หรือว่า วันละ8ชั่วโมงก็ตามนะครับ นั่นคือการพักผ่อน แต่การท่องเที่ยวไม่ใช่การพักผ่อน บางทีเราก็จะมาเจอธรรมชาติที่ลงโทษบ้าง ธรรมชาติให้สิ่งดีๆบ้าง ให้อากาศ ให้ อะไรออกซิเจนนะครับ แต่ถ้าเกิด ธรรมชาติลงโทษก็จะเจอฝนบ้าง เจอพายุบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ธรรมชาติไปนะครับ ถือว่าเป็น ถูกหวยไปแล้วกัน แต่ที่แน่ๆเหนื่อยแน่นอนนะครับสำหรับการท่องเที่ยว ฝากกดติดตามแล้วก็ แชร์นะครับสำหรับ Real My Life นะครับ ท่องเที่ยวไปกับผม เดี๋ยวเจอกันทริปหน้า EP หน้าผมจะลงทะเลไปตกปลานะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ไปเลย